หลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาแบบเดียวกับผมนะครับ คือติดกล้องวงจรปิดขนาดเล็กแบบใช้ Wi-Fi นะครับ แล้วเวลาไฟดับกล้องก็ดับไปด้วยนะครับ เลยจะหาเครื่องสำรองไฟนะครับสำหรับกล้องวงจรปิด ก็ไปดูสเปคต่างๆนะครับใน Shopee Lazada เครื่องสำรองไฟสำหรับกล้องวงจรปิดขายกันตัวละเกือบ 300 นะครับ ก็เลยคิดว่าจะลองทำเองดีกว่านะครับ ไม่น่าจะยากนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาทำเครื่องสำรองไฟขนาด 5 โวลต์กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมฝากติดตามช่องอยากรู้อยากเห็นนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ครับ สวัสดีครับ KK Man นะครับ จากช่องอยากรู้อยากเห็นนะครับ วันนี้ผมมีงาน DIY ใกล้ตัวมาลองทำกันอีกแล้วนะครับ จากการติดกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับ แล้วเจอปัญหาเวลาไฟดับกล้องก็ดับไปด้วยนะครับ เลยอยากได้เครื่องสำรองไฟมาติดตั้งที่กล้องนะครับ เวลาไฟดับหรือไฟตกนะครับ เครื่องจะได้ไม่ดับไปด้วย ที่มีขายกันอยู่นะครับ ราคาก็น่าจะอยู่เกือบประมาณ 300 บาทนะครับ เลยคิดว่าอยากประกอบเองนะครับ ที่ใช้ต้นทุนต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องตัวเก่านะครับ ที่ผมประกอบใช้งานมาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้กับกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ ว่าที่ผมประกอบไว้เมื่อ 1 ปีที่แล้วนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ภายในผมก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีชุดวงจรนะครับ ตัวเก่าที่ผมประกอบเอาไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้เราจะมาประกอบตัวใหม่กันอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการประกอบชุดสำรองไฟตัวนี้ครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ 18650 นะครับ วันนี้ผมจะใช้ 2 ก้อนนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ที่ผมใช้วันนี้จะเป็นแบตเตอรี่มือ 2 นะครับ ซึ่งผมจะมีร้านแนะนำอยู่ร้านหนึ่งครับที่ผมซื้อประจำนะครับ เพราะว่าได้แบตเตอรี่ที่ยังคงมีคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวที่2นะครับคือกล่องพลาสติกนะครับ กล่องพลาสติกที่ขนาดก็พอจะใส่ตัวนี้ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะหาขนาดไหนมาก็ได้นะครับ นี่สำหรับของผมก็จะเป็นกล่องนะครับ ขนาดนะครับก็ของผมก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยครับประมาณ 5 เซนนะครับ 5 เซนคูณ 7.5 นะครับ ประมาณ5คูณ 7.5 นะครับ แล้วก็ความหนาก็อยู่ประมาณ 2.5 เซนนะครับ ความหนาประมาณ 2.5 เซน นี่นะครับความหนาประมาณ 2.5 เซนนะครับผมมีกล่องไซส์นี้อยู่นะครับ ส่วนใครมีกล่องไซส์อื่นก็ใช้ไซส์อื่นได้นะครับไม่มีปัญหาไซส์ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของคลิปนี้นะครับ ตัวนี้คือวงจรสำหรับไฟสำรอง UPS นะครับนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับต่อวงจรเข้านะครับ in บวกกับ in ลบนะครับตัวนี้รับไฟเข้าอยู่ที่5โวลต์1แอมป์นะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่สำหรับสำรองไฟนะครับตัวนี้จะรองรับแบตเตอรี่นะครับขนาด 3.7 โวลต์นะครับจะเป็นลิเธียมไอออนหรือลิเธียมโพลิเมอร์ก็ได้นะครับต่อเข้าวงจรตรงนี้นะครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็นไฟขาออกนะครับเป็นเอาบวกเอาลบนะครับเอาบวกเอาลบตัวนี้เนี่ยก็จะปล่อยไฟออกเนี่ยอยู่ที่5โวลต์นะครับ5โวลต์1แอมป์หรือ maximum peak อยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับ peak อยู่ที่ 1.5 แอมป์นะฮะ ก็ นี่คือตัววงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนผังวงจรในเรื่องของการต่อไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณชุดละ วงจรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40 บาทนะฮะ ตัวนี้มันจะมีรุ่นที่เป็น5โวลต์นะครับ9โวลต์แล้วก็12โวลต์นะครับตัวนี้ผมซื้อมาคือรุ่น5โวลต์นะครับสำหรับต่อไฟออกที่เป็น5โวลต์นะครับอีกรุ่นหนึ่งมันจะมีต่อไฟออกตรงนี้เป็น9โวลต์กับรุ่น12โวลต์นะครับก็คือเข้า5โวลต์นะครับแล้วก็ออก12โวลต์นั่นเองนะครับแล้วก็เก็บแบตเตอรี่ เก็บพลังงานสำรองเอาไว้ในแบตเตอรี่ นะครับลิเธียมไอออนหรือลิเธียมโพลิเมอร์ได้เหมือนกันนะครับ 3.7 โวลต์เช่นเดียวกันนะครับวงจรก็ประมาณนี้นะครับขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว USB ตัวเมียนะครับตัวนี้นะครับผมก็ ใช้ตัวที่ มีซ็อกเก็ตสำเร็จรูปนะครับก็จะสามารถเอามาประกอบ เข้ากับตัวซ็อกเก็ตตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ประกอบอย่างนี้เลยนะครับเป็นตัวเมียสำเร็จรูปนะ แล้วแต่นะครับใครมีของเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวต่อไปนะครับที่ผมจะใช้ก็คือสายชาร์จเก่าๆนะครับ สายชาร์จเก่าๆแบบชนิดไหนก็ได้นะครับจะเป็นไทป์ A ก็ได้ไทป์ C ก็ได้นะครับหรือสายเก่าๆที่แถมมากับอุปกรณ์ต่างๆนะครับสายสั้นๆพวกนี้แถมมากับอุปกรณ์ราคาถูกๆนะครับตัวนี้ก็เอามาใช้ได้นะครับหรือถ้าใครอยากได้ที่สายคุณภาพดีๆก็อาจจะใช้สายดีๆหน่อยนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือเป็นสายไฟนะครับ สายไฟที่เอามาต่อวงจรนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยว อุปกรณ์พวกนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นใช้ของเหลือใช้ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่มีตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนะครับไปกดดูไม่ว่าจะเป็นอยากได้แบตเตอรี่มือ2คุณภาพดีๆหรืออยากได้แบตเตอรี่ใหม่เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับหรือบางคนมีแบตเตอรี่แล้วอยากได้กล่องนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้หรือแม้กระทั่งวงจรที่ใช้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับว่า ผมซื้อมาจากที่ไหนนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบอุปกรณ์พวกนี้กันครับ เริ่มต้นนะครับผมจะทำการประกอบแบตเตอรี่ก่อนนะครับ โดยผมจะใช้แบต 18650 2 ก้อนนะครับทำการต่อแบบขนานนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะใช้เครื่อง spot นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Dog Create D02 นะครับ เป็น Spot Welder นะครับ ชนิด Super Capacitor นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ย ผมเคยรีวิวเอาไว้นะครับ เป็นเครื่องที่ใช้งานดีมากๆนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยใช้เครื่องเชื่อมจุดนะครับ ที่เป็นเครื่องแบบแบตเตอรี่ตัวเล็กๆนะครับ ที่เป็นรุ่นพกพานะครับ ก็ใช้งานได้ไม่นานตัวแบตเตอรี่มันบวมนะครับ ไม่สามารถใช้งานต่อได้นะครับ พอมาหาข้อมูลพบว่าเครื่องแบบ super capacitor เนี่ยเป็นอะไรที่น่าใช้นะครับ ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องแบตบวมนะครับ ผมก็เลยได้ถอยตัวนี้มานะครับ เป็น Dog Create D02 นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็น super capacitor นะครับ ลองไปดูใครสนใจนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยลองไปดูรีวิวได้ ผมทำรีวิวไว้อย่างละเอียดนะครับ ย้อนหลังไปดูได้ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ทางมุมด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมจุดเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สายตัวนี้นะครับ ในการต่อเพื่อต่อไฟเข้าสู่วงจรนะครับ โดยผมจะตัดตัวนี้ออกนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับว่าสายไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ วิธีการในการทดสอบก็คือผมจะเอาสายตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่แหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็ทำการวัด นะครับว่าขั้วไหนคือขั้วบวกขั้วไหนคือขั้วลบนะครับ นี่นะครับ เนี่ยไฟขึ้นเป็น-5 โวลต์นะครับ นั่นก็แสดงว่าสายสลับขั้วกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมสลับนะครับ มาแบบนี้นะครับ ไฟก็จะเป็นบวก5โวลต์นะครับ ก็สายสีแดงนะครับ สายสีแดงนี้จะเป็นขั้วบวกนะฮะ สีขาวนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ เราก็จะทำการเอาวงจรนะครับ มาทำการต่อนะครับ โดยผมจะต่อ ไฟเข้าที่ตรงนี้นะครับ ไฟขาเข้านะครับ จะเข้าที่อินบวกกับอินลบนะครับ ด้านนี้นะฮะ ตอนนี้ผมต่อตัวแบตเตอรี่เข้ากับตัววงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คว่าไฟ ในวงจรตอนนี้นะครับ มีกระแสวิ่งหรือยังนะครับ โดยแบตเตอรี่ของเรานะครับ แรงดันตอนนี้ 2 ก้อนนะครับ อยู่ที่ 3.95 นะครับ 3.95 นะครับ วิ่งเข้าสู่วงจรนะครับ แล้วก็ขาออกตรงนี้นะครับ ขาออกตรงนี้อยู่ที่ 5.14 โวลต์นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการต่อตัว USB นะครับ ที่เป็นซ็อกเก็ตตัวเมียนะครับ ซึ่ง USB ซ็อกเก็ตตัวเมียเวลาเราดูขั้วนะครับ ให้เรา ทำการ หงายตัวนี้ขึ้นนะครับ ให้เห็นขั้วด้านในนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรายกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้เห็นด้านในนะครับ เราจะเห็นว่าด้านในเนี่ยจะมีขั้วอยู่ทั้งหมด4 ขั้วนะครับ จะมีอยู่ 4 จุดนะครับ 1 2 3 4 จุดนี้นะครับโดยถ้าเกิดเราหงายขึ้นแบบนี้นะครับขั้ว บวกจะอยู่ทางขวาสุดนะครับ แล้วก็ขั้วลบจะอยู่ซ้ายสุดนะครับ ส่วนตรงกลาง 2 อันจะเป็นตัว Data นะครับ สาย Data นะครับ Data บวก Data ลบ ซึ่งเราเองจะไม่ได้ใช้ 2 สายนี้นะครับ เราจะใช้แค่สายขั้วบวกซึ่งอยู่ทางขวามือนะครับ กับขั้วลบที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ 2 เส้นนี้นะครับ นี่นะครับ หงายขึ้นอย่างนี้ขั้วบวกอยู่ทางขวานะครับ ก็จะมาตรงกับจุดนี้นะครับ นี่ จุดด้านนี้นะครับก็คือขั้วบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายขั้วบวกเข้าไปด้านนี้นะครับ แล้วก็ขั้วลบด้านนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการต่อวงจร เข้ากับอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยขั้วบวกขั้วลบด้านบนนะครับ ต่อมาจากสาย USB นะครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่งจ่ายไฟเข้านะครับ ซึ่งจะจ่ายไฟเข้าที่ 5 โวลต์นะครับ มายังวงจรนะครับ แล้วก็วงจรก็จะทำการ เอาไปชาร์จ หรือเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ 18650 นะครับ ตัวนี้นะครับ บวกลบตรงนี้นะครับ แล้วก็วงจรก็จะทำการแปลงไฟนะครับมาใช้สำรองไฟเพื่อออกทางนี้นะครับ ทางขั้ว ของ USB ตัวเมียนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ ต่อวงจรนี้นะครับ เข้ากับตัวกล้องวงจรปิดนะครับ โดยผมจะใช้ ตัววัดกระแสนะครับ เข้ากับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ไฟขึ้นก็ถูกต้องนะครับ 5.13 โวลต์นะครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชุดขั้วนี้นะครับ ต่อเข้ากับตัวกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดก็เริ่ม สตาร์ทแล้วนะครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้กินกระแสไปอยู่ที่ 0.4 แอมป์นะครับ 5 โวลต์ 0.4 แอมป์นะครับ ตอนนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะฮะ ตอนนี้กล้อง นะครับทำการบูตเครื่องเรียบร้อยนะครับทำการบูตเครื่องแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้กล้องทำงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ใช้กระแสอยู่ที่ 0.26 แอมป์นะครับ 5 โวลต์ 0.26 แอมป์นะครับ อันนี้คือ ตอนนี้คือกล้องเปิดเครื่องได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทำงานได้เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้กล้องก็ทำงานแล้วนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ 0.2 แอมป์นะครับ นะฮะตอนนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะชาร์จนะครับ เราจะใช้งานจริงเนี่ยเราก็จะทำการ เสียบเข้านะครับ กับแหล่งจ่ายนะครับ เสียบเข้ากับแหล่งจ่ายนะครับ นี่นะครับกล้องก็จะทำงานไปพร้อมกับแหล่งจ่ายนะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ปล่อย 5 โวลต์เข้ามาทำงานตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ไฟดับนะครับ ไฟดับก็คือถ้าไฟดับก็คือเราปิดแหล่งจ่ายตัวนี้นะครับ พอเราปิดแหล่งจ่ายตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ไฟก็จะสำรองมาจากตัว แบตเตอรี่ 2 ก้อนนี้ทันทีนะครับ เมื่อไฟติดขึ้นมาก็ จะสามารถทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ โดยกล้องไม่ดับนะครับ อันนี้ก็คือหลักการ ทำงานของเจ้าตัว วงจรตัวนี้นะครับ เป็นวงจร UPS นะครับ สำรองไฟนะฮะ โอเคนะครับ ก็ทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ผลนะครับ ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งวงจรนี้นะครับ ก็ปล่อยแรงดันออกมา 5 โวลต์เต็มนะครับ 5 โวลต์เต็มนะครับ แล้วก็ ตัวกล้องนี้นะครับ ก็รับได้สบายๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ปล่อย แรงดันออกมานะครับ 5 โวลต์นะครับ กระแสสูง กระแสอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับ ซึ่งตัวกล้องเนี่ย standby อยู่ที่ประมาณ 0.2 แอมป์เองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะ peak สุดนะครับได้ 1.5 แอมป์นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับกล้องจะ peak ก็คือเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ แต่ว่าหลังจากสตาร์ทเครื่องไปแล้วเวลาเขา standby เขาก็อยู่ประมาณนี้ครับ 0.2 0.3 แอมป์แค่นั้นเองก็จะใช้กระแสไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะ อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบลงกล่องกันนะครับ เดี๋ยวในการประกอบลงกล่องนะครับ ผมก็จะเอาตัวแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ลงไปในกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาวงจรนะครับ ไว้ตรงด้านข้างนะครับ เอาวงจรไว้ตรงด้านข้างของตัว กล่องนะครับ แล้วก็จะทำการเจาะรูด้านบนนะครับ เพื่อเอาสายตัวนี้นะครับ ผ่านรูเข้าไปแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เอาสายออกมาข้างนอก นะครับ แล้วก็จะทำการประกอบเข้าชุดแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปในกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราติดยึดกับปืนกาวไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจาะ ช่องนะครับสำหรับใส่สายนะครับ USB นะครับ แล้วก็สายสำหรับออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เจาะช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยึด แผงวงจรนะครับ ก็ทำการยึดติดกับตัวกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการปิดฝา ประกบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องสำรองไฟขนาด 5 โวลต์นะครับ ซึ่งเอามาใช้กับกล้องวงจรปิดนะครับ โดยในการใช้งานนะครับ เราก็จะนำ สาย USB ฝั่งนี้นะครับ เสียบเข้ากับแหล่งจ่ายไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ หรือหม้อแปลงต่างๆนะครับ แหล่งจ่ายไฟขนาด 5 โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็ไปสามารถที่จะเอาไปติดตั้งเข้ากับตัว กล้องวงจรปิดนะครับ ที่เป็นสายของกล้องวงจรปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ กล้องของเราก็จะ เริ่มทำงานได้ทันทีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กล้องเราก็เริ่มสตาร์ททำงานได้ทันทีนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาไฟดับ เราก็หมดปัญหาเรื่องกล้องวงจรปิดดับแล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ได้สำรองไฟได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ที่เราเลือกมาใช้รวมถึงตัวกล้องนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ มีการใช้กระแสของกล้องแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันนะครับ อาจจะต้องลองทดลองดูนะครับว่าแต่ละคนถ้าเอาไปทำนะครับ ลองดูนะครับว่าจะสำรองไฟได้นานแค่ไหนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับประยุกต์เอาไปใช้งานนะครับกับอุปกรณ์ต่างๆในบ้านอาจจะไม่ใช่เฉพาะกล้องวงจรปิดนะครับแต่เป็นอุปกรณ์อื่นก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมาเล่นสนุกๆกันอีกรอติดตามชมนะครับ และนี่ก็คือความอยากรู้อยากเห็นของผมนะครับยังไงฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็สามารถรับชมคลิปอื่นๆย้อนหลังได้นะครับจากในช่องได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ